ฉ่อย เงินผ่อนครับ
มา
อย่าลืมนะ
เออเง เฮงเอยมาร้องเพลงฉ่อยกันในวันนี้จะร้องดีหรือไม่ดีเชิญฟังกันได้
และถ้าเราร้องดีก็บอกว่าดีถ้าเราร้องไม่ดีก็บอกว่าดีก็ได้
ผู้คนทั้งมวลและคนส่วนมากไม่มีใครอยากลำบากมีแต่คนอยากสบาย
ไอ้ของที่ไม่มีเงยก็อยากมี เงินไม่ค่อยมีก็แต่ก็อยากได้ ซื้อนาฬิกาก็ต้องราคาแพงๆไม่รู้จะไป แข่งเวลากับใคร
เนี่ยจะแพงจะรู้ก็แค่ดูเวลาแพงกว่าใช่ว่าจะเดินไว
ใช่ไม่ใช่ว่าเอ้ยราคาของแกเท่าไหร่นะ700 ของฉัน20,000เนี่ยโอ้โห
700 โอ้โหเดินไวกับฉันอีก
ติดเทอร์โบเลย
เห็นเขามีบ้านใหม่แล้วก็อยากมีเห็นเขามีรถดีหรือก็อยากได้
เอาแบบดาวน้อยๆผ่อนกันนานๆโอ๊ยราคาเป็นร้านเขาเรียกว่าบ้านตาไทย
บานตะไทย
บานตาไทย
บ้านนี่แหละแต่ว่ามันบานตะไทยก็เลยเอามารวมกันเป็นบ้านตาไทยไง
โอ้โห
อ๋อแต่ที่จริงก็บานตาไทยเอ้ยบานตาไทยเห็นเขามีสระว่ายน้ำก็อยากมีทั้งที่เนื้อที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เนื้อที่บ้านมีแค่นี้พอดีสะ หรือบ้านเถอะวะ เอาสระไว้ อยากมีเอาไว้ว่ายน้ำ
สระไว้วันแล้วเวลานอนน่ะ
เวลานอนก็นอนมันในน้ำนั่นแหละ
เอาเสื้อผ้าซื้อมาแขวนกันจนแน่นตู้พวกแมงสาบพวกหนูอยู่กันไม่ได้
โอ
คือ้
นั่นขนาดนั้นเหรอ
แน่นจนมันแทรกตัวเข้าไปอยู่ไม่ได้อ่ะ
แมงสาบนะ
แล้วไม่ค่อยได้ใส่หรอกยิ่งเมียเราเนี่ยนะซื้อมาจนแน่นตู้แต่ไม่เคยใส่ให้เราดูเวลาจะไปธุระทีใส่ไปให้ชาวบ้านเห็น เวลาอยู่กับเราผ้าถุงก็จมอกเก่าๆเดินผ่านหน้า นึกจะเลอก็เลอนึกจะตดก็ตด
ไม่อายแล้ว เสื้อผ้าแน่นตู้แมงสาบก็อยู่ไม่ได้หนูก็อยู่ไม่ได้หนูไม่อยากเข้าไปอยู่หรอก
ทำไม
กลัวแมงสาบ
โอ้
ถ้าเกิดแมงสาบเป็นแมวแล้วตาย
พูดอะไรเนี่ย
พี่โย่งพี่โย่ง
ฮะ
เรียกคนนั้นมาตบทีสิ
เอ้ยอยู่ไม่ได
กันไม่ได้
้
ตู้เย็นทีวีมีทุกห้องคอมพิวเตอร์ก็ต้องมีทุกห้องไป
แล้วบางทีเปิดข้างล่างไว้ดันไปดูข้างบนข้างล่างก็ไม่ปิดเปลืองไฟใช่ยุคนี้ต้องประหยัดไฟขนาดผมขับรถกลางคืนผมยังปิดไฟเลย
เปลืองไฟต่างหาก
ประหยัดเข้าไว้เดี๋ยวสิ้นเดือนค่าไฟมาตายเปิดไฟรถ
ตายไม่
พี่น้องพี่น้อง
ฮะ
เรียกมาตบสองคนได้ไหมเนี่ย จะบ้าเหรอ
มีมอเตอร์ไซค์ก็อยากจะได้รถยนต์พอมีรถยนต์ก็อยากจะได้รถไฟ
พอมีรถไฟก็อยากจะได้เครื่องบินพอมีเครื่องบินอยากได้ยานอวกาศ
โอ้ย มันลงไปลองไป
ความอยากของคนมันไม่สิ้นสุด
โอ้โห
ยุคเงินผ่อนเงินพังนะกำลังฮิตคือยุคบัตรเครดิตรูดเงินได้
มีทั้งบัตรอีออนมีทั้งบัตรและอีอ้อยมีทั้งบัตรเฟิร์สไทยอีซี่บาย
เฮ้ย นี่โมโหใครมาเนี่ย
เดี๋ยว บัตรอีออนมีบัตรอีอ้อยมีเหรอ
มีดิเอาก็จะไม่มาโหได้ไงเมียฉันน่ะมีทุกบัตร
โอ้
แล้วทุกบัตรไม่เคยมีเงินมีแต่หนี้
ซื้ออะไรก็ไม่ต้องใช้เงินสดแต่ไม่รู้ว่าเงินหมดละไปแล้วเท่าไหร่
พอสิ้นเดือนโทรมาทวงหนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปทางไหน
บางคนกลุ้มใจแบบโคตรโคตรหนีนี่ไปกระโดด หตึกตาย
ตายหรือ
จริงๆ
ตึกตาย
พวกนี้มันสิ้นคิดจริงๆเลยมันกระโดดตึกตายแล้วมันโดดไม่เป็นก็ตายหมดอะสิ
กระโดดเป็นโดดไงอะ
มันโดดจากข้างบนลงมาก็ตายมันโดดจากข้างล่างขึ้นไปปลอดภัยกว่า
เอาโดดจากข้างล่างอะเนาะ เอายังดึงไปตบยัง
นี่เพื่อนผมนี่โดดจากชั้น14นะชั้น14โดดแล้วไม่ตาย
เอาทำไมอะ
มันโดดเข้าไปข้างในห้อง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วตบอีกแล้ว
และไอ้ที่ได้ไม่เรียกไปตบ
ชอบ
วิธีนี้หนีหนี้ได้ชัวชัวโดดตึกหนีหนี้ได้ชัวชัวหนีหนี้รอดตัวแต่ไม่รอดตาย
พอแล้วพอเหอะ ชักจะเลอะเทอะเอาไปกันยกใหญ่
คนเราส่วนมากแล้วไม่อยากพอทั้งที่จะพอแล้วมันก็พอได้
ใช่
พอได้แล้วว่าพอได้
พอได้
อยากได้ไอ้โนนอยากได้ไอ้นี่เอ้า เป็นหนี้กันเข้าไป
ซื้อที่นอนแพงก็เป็นเงินผ่อนแต่ว่าเวลานอนหลับไม่สบาย
ก็มันเป็นที่นอนละเงินผ่อนเงินเชื่อแต่ไอ้คนนอนเสือที่นอนหลับสบาย
ไม่ได้เป็นหนี้ใครไงเอ้ยชีวิตเงินผ่อนมันก็นอนไม่หลับเลิกผ่อนกันเถอะครับจะได้หลับสบายเอชา
ไม่ต้องคิดอะไร
เอชา ชาชาชาเอาหน่อยแม่